สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ วันนี้ จะมาติดมิเตอร์แบบที่ไม่เคยติดนะครับคือพี่เขาบอกว่า มิเตอร์เมียเขาอยู่ตรงนี้เขาจะเอาไอ้ Defi มาติดอย่างนี้มันก็จะแยงตา คืออย่างที่บอกอะทะเลาะกับใครทะเลาะไปอย่าทะเลาะกับเมียนะจะได้ไม่มีปัญหาและชีวิตจะสบายขึ้นเยอะพี่ก็เลยจะติดตรงนี้ ทีเนี้ยผมก็เลยจะบอกผมก็เลยจะ สารรูปตรงๆเลยว่าผมยังไม่เคยติดเลยเนี่ยผมจะลองดูเนี่ยผมเลยถ่ายคลิปซะหน่อย เดี๋ยวดูดิว่าเราจะติดยังไงปกติอย่างที่ผมบอกนะใช้ใบเลื่อยนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะติดยังไงเนี่ยผมทำ guideline แล้ว เดี๋ยวน่าจะเอียงเข้าซ้ายหน่อยแต่ว่าพูดถึงว่าขึ้นมาขึ้นติดขึ้นจากด้านข้างเนี่ย เราเอียงเข้าหาเสาได้นะมันไม่น่าเกลียดนะ แต่อย่าให้มันเอียงออกแล้วกันเราเอาสายเอาสกอตเทปไอ้สติกเกอร์ไอ้สกอตเทปพันสายไฟผมแปะไว้เป็น guideline นะอย่าให้มันออกจากตรงนี้แต่เราเอียงเข้าซ้ายได้อยู่ให้มันแบบแนบกับเสาโอ เคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ เช็ดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะติดแต่ว่าตัวล่างก็มีปัญหาแหละเจอมิเตอร์เมียบังอยู่นะ รถผมรอดไปรถผมไม่มีที่ติด ถ้ารถผมมีที่ติดผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยเมียผมเตรียมซื้อแล้วเนี่ย อันนี้ มิเตอร์หน้า A1 นะ นี่ A1 เห็นไหม อ่ะเหมือนเดิม ผมจะเอาเนี่ยใบเลื่อยวัดนะผมก็ว่ามันต้องประมาณนี้แหละ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย ผมว่าตามสวยอย่างเดียวแหละตอนเนี้ย สมัยผม ขับรถใหม่ๆแล้วเปิดร้านใหม่ๆอ่ะเขาจะฮิตเป็นเสานะแล้วก็จะมีฝังไว้ในเสา ช่วงนั้นจะเป็นแบบติดพวกไอออโต้เกตอะไรเงี้ยนะ พอหลังๆมาพอเป็น Defi แล้วไอ้นี่แล้วเขาไม่ค่อยยัดเสากันละ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เอามิเตอร์สอยจากบนลงล่าง อันนี้อะไรวะเนี่ยวัดแบตเตอรี่ วัดแบตเตอรี่ไม่เท่าไหร่แล้วตัวล่างนี่อะไร วัด boost เอาออก เอาไว้สูงๆหน่อย
บูทไว้บนเลย
นี่เอาไว้ตัวที่3นี่วัด boost นี่นะ วัดโวลต์ไว้ทักตัวที่2นะ oil temp เอาไว้แม่งล่างสุดเลย เฮ้ยไม่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้อะไร oil pressure ไว้ข้างล่างไป จริงๆ oil temp กับ oil press มันต้องอยู่ด้วยกันนะ <laughs> อ้าว วัดรอบ ตัวบนสุดนี่อะไรวะ Water Temp สวยไหมอ่ะ
สวยนะ
สวยก็โอ้เอา อ่ะแต่เราสอยสายจากข้างบนลงไปข้างล่างนะ เหมือนเดิม
ไหนมันต้องอยู่ที่ความชอบของเจ้าของรถใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปนะเดี๋ยวจะมีคนมาพี่น้าติดแบบนี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยวค่อยดูนะพวก Vios อ่ะ Vios ตัว Gen 2อ่ะมันจะแคบแต่กระจกไม่รู้มันจะสูงขนาดนี้ป่ะนะโอ้ถ้าเป็น Civic ก็สบายเลยเนี่ยปัญหาคือว่าเวลาติดเสร็จแล้วนะ เราจะถอดเสาไม่ได้เดี๋ยวสายตัวล่างสุดเดี๋ยวเราจะเดินแอบข้างมาทางนี้นะปกติแล้วผมจะยัดไว้ตรงกกเสาแต่มันยัดไม่ได้ละเพราะว่าเราเปิดเสาไม่ได้ ด้านหลังมิเตอร์นะจับสายให้ดีๆนะครับมันจะได้กดลงไปสุดนะ โอเคตัวสุดท้ายนะเราเอาสายจากมิเตอร์นะครับมันจะเป็นสายยาว ถ้าพี่จอดรถนานอ่ะถ้าไม่ได้ใช้รถสัก3 วันอ่ะพี่ดึงปลั๊กออกด้วยนะ แบตหมดนะ กินแบตอยู่นะ ไอ้รุ่นเสียบ ODB เนี่ย
มันมีไฟเลี้ยงตลอดใช่ไหม
ใช่มันมาจากใน ODB อะพี่มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่แต่ว่ามันเหมือนมันกินไฟเยอะมากกว่า ไม่เหมือนกับรุ่นตัดต่อมันก็จะมีไฟเลี้ยงนะแต่ว่ามันจะไม่ได้กินไฟเยอะขนาดนี้บอกบางที 3-4 วันแบตหมดเงี้ยจอดไว้อะแต่ถ้าขับรถทุกวันไม่มีปัญหาหรอก ดีนะรถผมแม่งเต็มไม่มีที่วางอ่ะ ผมบอกเมียผมเลยอ่ะ วางไม่ได้นะมันกวนตาเวลาขับรถอ่ะ พอขับแล้วผมเวลาอย่างเงี้ยห้อยอย่างเงี้ยพระห้อยอย่างเงี้ยผมจะแบบคอยจับอยู่งั้นอ่ะ ผมไม่ชอบให้มันแบบอะไรอย่างงี้ไง แต่ถ้าไอ้ตัวนี้ถ้าสั่นอยู่ตรงหน้านะมือจับทั้งวันอ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวเอาซุกลงทางนี้ เห็นไหมสายมันยาวถึงนี่เลยแล้วเดี๋ยว เราเอาสายเนี่ยเรากล่องไว้แถวๆนี้แล้วเราเดินสายที่เหลือไปข้างนู้นนะครับ รถพวกรถกู้ภัยเนี่ย มันจะหาที่แอบยากก็ของเขาจะเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีวอลเนี่ยตรงนี้ก็เต็มเลยเนี่ยสายเสยเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าพอไหมนะ โอ้ยสายเหลือเป็นกิโล เดี๋ยวผมแยงเข้าข้างนี้แล้วไปทะลุข้างนู้นก่อน อ่ะสายผมแทงมาทางนี้แล้วนะเดี๋ยวผมลองล้วงดูก่อน นี่สายมาโผล่นี่ละ ก็เอากล่องเนี่ยเสียบแม่งเลย ODB อยู่นี่นะ เสียบ ODB ก่อน เราลองก่อน เดี๋ยวเราดูมิเตอร์กันนะ
ให้สังเกตมิเตอร์ตัวที่ 2 ดีๆนะครับ เห็นไหมเข็มมันขยับเห็นไหม แต่จะบอกว่า nissan navara เนี่ยเสียบ ODB แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะ ที่ผมไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นนะครับ สำหรับมิเตอร์ที่เราจะติดกับ nissan navara เนี่ยให้ติดแบบตัดต่อสายนะครับเขาจะมีปลั๊กมาให้นะ คือชุดเนี้ยที่พี่เขาเอามาให้ผมติดให้เนี่ย เขาเอาไปติดเป็น Toyota Vios ไปละ Vios อะขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ nissan navara นะครับ ODB ไม่ขึ้นนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะ สำหรับตัวที่ติดนี่เป็น A1 นะ ODB ไม่ขึ้นแต่ว่า Sporty ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเอามาตัดต่อเอานะ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ